แมงป่องครับผม วันนี้ผมจะมาจี่แมงป่องตัวใหญ่ๆไข่แน่นๆเลย นี่
รู้ได้ไงมันไข่
นี่ไง
ท้องใหญ่เหรอ
ท้องใหญ่ครับผมตัวใหญ่
อือหือ เอามาจากไหนแล้วเนี่ย
อ่ามิสเตอร์เกมไปขุดมาครับ <laughs> ตัวนี้ใหญ่สุดใช่
ตัวนี้ไข่เหรอ
กับตัวนี้ มีด้วยนี่ โอ้สามสี่ตัวพี่เกมหลายตัว
ได้ตัวไข่มาเยอะครับวันนี้
ใช่
อ่ะ วันนี้ก็ทำเมนูจีครับผม แก้ซางครับ
ไม่
ฮะ
<laughs> กินเฉยๆ ไม่เป็นซาง
ซางดิ เหลืองมาเมื่อไหร่ก็เหลืองนะเห็นไหม
มันโดนแดดไงมันเหลือง
โอเค พี่ขอสองตัวเด้อ
อ่ะจัดไป
<laughs>
อืม
เขี่ยไฟนิดนึงนนท์เอาไม้มาเขี่ยไฟ มันจะได้ร้อนๆครับ
นี่เตาเรานี่คุณภาพมากเลยเกม เจ๋งมากเลยเตาเราเนี่ย
คนขุดนี่ต้องกินตัวไข่มั้งตัวไข่ตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ใช่เหรอ
เนี่ย ตัวที่บวงพองเนี่ย ท้องใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
อันนี้คนขุดต้องกินนะเนี่ย
เหรอ
เออ เสริมกำลังอ่ะ พละกำลังอ่ะ
นี่
<laughs>
อือหือ
วันนี้นนท์ได้กินของดีแล้ว
หูกินหอมไหมเกม กินหอมแมงจี่แมงทอดอ่ะ อันนี้คือพี่เกมไปขุดมาที่สวนเหรอ
ไปขุดที่สวนมาเมื่อตอนเช้า
ตอนเช้า ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่มาก
ข้าวโพดกินด้วยไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะกินด้วยไหมเนี่ย
กินกับนนท์ แก้นนท์เป็นซางหน่อยคุณผู้ชม
ไม่เป๋
ไม่รู้ช่วงนี้มันมาเหลืองไม่รู้ ก็เลยหาคนไปป่องมาให้กินเนี่ย
โดนแดดบ่อยไงมันเลยเหลือง
โดนแดดมันก็ดำดิ
อ๋อ ทั้งเหลืองทั้งดำอ่ะ อืม เอากะซาซิมิ
ถ้ามันช้าก็ลองจี่ดิ นนท์เอาลองตัวหนึ่งจี่เลย
ใกล้ๆเลยอ่ะ
เออใกล้ไฟโยนใส่ไฟเลย
อ๋อมันจะไม่อันนี้เหรอ
ไม่เป็นไร เอาไม้นี่ เสียบไปตัวหนึ่งก็ได้จี่ใกล้ๆไฟเลยมันจะหอมมาก
โอเค
เออ นั่นแหละ เสียบไปแล้วก็ไปจี่ในไฟเลย
โอ้แต่ร้อนมาก
ข้างข้างใต้เลย
เดี๋ยวนะ แทงในตัวดีกว่า
พอแล้ว นั่นแหละ
ตรงไหนอ่ะนี่เลยเหรอ
ตอดเข้าไปใต้รูน่ะ
นี่เลยอ่ะ
นี่นะ
อยู่กับไฟเลย
เออ มันจะหอม
อือหือ
ระวังมันไหม้ไม้ลูกชิ้นนะ เออ เขาเรียกว่าแมงเงาแมงเวาบ้านเราอ่ะ
แมง แมงเมาไง นี่กับแก้มของดีเลยเนี่ยคุณผู้ชม
กับแก้มกับอะไรอ่ะ
ฮะ
กับแก้มกับอะไร
น้ำแบบอันเนี้ย
ฮะ
น้ำแซ่บๆอ่ะ
<laughs> น้ำอะไรนะแซ่บน้ำซีฟู้ดเหรอ
อันนั่นแหละอันนั่นแหละ
<laughs>
พี่เกมพองเร็วมากเลย
ล่าสุดเสียบไม้จีแล้วครับ
ไม่ทันใจคุณผู้ชมอยากกิน
เอากำแพงออกเลยบุดาแล้วก็จีเลย
อุ้ยอุ้ยตัวเล็ก
ตัวติ๊กตัวเล็กนี่ไข่มากเลยนะไข่เต็มท้องเลยนะตัวเล็กเนี่ย
แน่นมาก ใช่ใช่ โอ้โห โอ้ยพี่เกมไหม้ไหมน่ะ
นี่คุณผู้ชม วันนี้มากินแมงป่องครับผม แมงป่องแมงเบา
อ่ามา
เอากระแพงออกเลย แล้วก็จี นั่นแหละ ปกติไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ยไม้อะเสียบอะ
อ่า
นี่โยนไปเลยนี่
ไม่ไหม้หรอก <laughs> ไม้อะ อ่าเอา
ตัวนี้สุกแล้วนนท์
ฮะสุกแล้วเหรอ
นี่สุกแล้วเร็ว
เอามาเอามา
เอาจับไปเลย
<laughs> สุกแน่นะพี่เกม
โอ้โหมันจะไหม้แล้วกินได้เลยเนี่ยเอาร้อนเลย
เอาเลยเหรอ
เอาลองเลย
เดี๋ยวนะ กลับอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไหม้
เอา
อืม
ไหน
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ
อ นี่คือไข่แล้วก็มันครับผม
อ่ากินครับผม
ร้อน <laughs> ร้อนมาก
ร้อนร้อนอร่อย อือ
อืม
สุดแซ่บ ความเหลืองก็จะได้หายไปเดี๋ยวความขาวก็มาครับ
กรอบมัน มันมาก
สุดยอด
สุดยอดคุณผู้ชม
ระหว่างทอด กับอันนี้อันไหนอร่อยกัน
ผมว่าอร่อยทั้งสองแบบ
เนาะแต่อันนี้
แต่อันนี้จะจะหอมกว่า
แต่อันนี้มันกรอบกว่านะพี่ว่า
ใช่ใช่
แต่ทอดมันไอ้มันเปลือกมันแข็งอะมันเหนียวอะ
ใครเจอเข้าบ้านนะคุณผู้ชมอย่าอย่าทุบทิ้ง
กัดเลยเหรอ
เอาทอดเลยเชื่อผม อร่อย
บางคนก็กลัว
อืม
กลัวแมงป่อง แต่เรานี่ ขอให้เข้าบ้านเถอะมาเถอะ จี้หมด
แมงป่องตัวคงตะขาบกินหมดแล้ว
อือหือ โหดร้ายจริงนนท์เนี่ยไหนดูไข่ดิ
นี่นี่
มีไหม
โอ้อันนี้มันเยอะกว่าพี่เกม
เนาะ อือหือ
ใช่
น้องฉีกครึ่งดิ นั่นน่ะขาวๆนะไข่ใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่ไหม ขาวๆเนี่ยเริ่มจะเป็นไข่
อันนี้จะเป็นตัวนะ
นี่แหละเด็ดเลยคำนี้สุดยอดเลย
อืม ข้าวเหนียวอยู่ไหน <laughs> อืม มันมากคุณผู้ชม
ทั้งมันทั้งหอมอ่ะ
ตัวนึงนี่ใช้เวลาขุดนานไหมพี่เอ็ม
โอ้บางตัวก็ มันมันอยู่ชอบอยู่ในรูตุ่นน่ะ
รูตุ่น
เราก็ตามรูตุ่นไปเรื่อย
อ่า
บางครั้งมันก็อยู่ในจอมปลวกอ่ะ ก็ขุดจนแบบปวดแขนอ่ะ ก็คือครึ่งวันได้แค่นี้
มา
เนี่ย บางครั้งรูหายบางครั้งแบบ ไม่เจออะไรเงี้ยตามไปก็ไม่เจอนี่ ก็ต้องหารูใหม่ กว่าจะได้กินแต่ตัวก็ยากอยู่
นี่นี่ กล้ามเหมือนกล้ามปูเลย
อันนี้เนื้อเหมือนเนื้อปู
ฮะ ขาว
ไหนอะตัวไข่พี่สุกยัง คนละครึ่งตัวไข่อะ
ๆสุกแล้วสุกมาแล้ว ยังยังไอ้นี่หน่อย มันแน่นอะตัวนั้นอะ อันนี้จะไหม้แล้ว <laughs> อ่ะอีกสองตัว
มา ไหน
ไหนพี่เกมเอาตัวไหน
ตัวเล็กนั่นดีกว่ามั้งตัวเล็กเนี่ย
เอาตัวเล็กเหรอ
เดี๋ยวเราฉีก
เดี๋ยวผมฉีกตัวเล็กให้ดู
เราฉีกดู
โอ้
ไหน
มันเหมือนกันครับ
โอ้โห
นี่
มาสิครับ
อ่า
มา
ใส่ปากเลย
อ่ะตัวเองเอาหัวนี่
เอาไม่เอาเหรอเนี่ย
ยกให้ อือหือ อือหือ
ตัวเล็กก็ไม่แพ้กันอ่ะ
อือหือ
สุดยอดนะพี่เกม
คุณยอด มา
มันสุดมันสุด
เอามาตัวใหญ่
เอาให้มันหน่อยก้า
มาเอาตัวนี้ก่อน
ให้กรอบๆให้กรอบๆเลยอร่อยดี นี่นี่นี่คุณผู้ชม
ตัวนี้ไม่ไข่ไม่ต้อง
ไม่ไข่แต่มัน
มาคนละครึ่ง
อันนี้อ่ะเครื่องนี้ไปไข่ ผมกินตรงนี้ผมชอบตรงนี้มันกรอบ คุณผู้ชม ร้อน
อือ ยิ่งหน้าแล้ง
ยิ่งมัน
ยิ่งมันอ่ะ อือหือ
เด็ดมาก
คุณผู้ชม
อืม
ยังไม่กรอบเลย
ต้องอย่างนี้
นั่นเหนียว
ตอนแรกตอนแรกผมกลัวนะพี่เกมเอามาให้ลองชิมครั้งแรก ผมกลัวผมไม่กล้าจับเลย แต่พอได้ลองรสชาติเท่านั้นแหละ
อืม กลัวไม่พอ
ชัวไม่พอ อร่อย
<laughs> เป่าขี้เหอะก่อน อืม
อืมกรอบไปเกม
ไข่ไหม
อืมไข่
ไข่วะ
ไข่ครับผม
ไหน
อืม ขาวๆไข่
ไข่หรือมัน แต่ไข่ไม่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ
เหรอ
มันมันมา
ไม่ขาวๆด้วยนะ
อืมมา
เอาไหน
เอาด้านล่าง
อ่า
มาตัวเองเอาครึ่งครึ่งครึ่งไข่นั่นไป
โอ้โหคุณผู้ชม
มามานี่ อืม
ตรงนั้นน่ะสุดๆอะบอกเลย
อืม อืม
โอ้โห ผมไม่รู้จะเปรียบรสชาติกับอะไรอ่ะมันไม่เหมือนแมงทอดอย่างอื่นอ่ะ คือมันรสชาติมันเอกลักษณ์อ่ะ กรอบมากคุณผู้ชม
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ
ร้อยตัวผมกินร้อยตัว
<laughs> ไหน
อืม
เอาไม่ไหม้ออกก่อนเออไม่เนี่ย เอาไม่ไหม้ออกก่อนเนี่ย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 ถูถูถูออกก่อน
เบื่อบอกก่อนนะ ว่าตัวนี้ไหม้ไปหน่อยนึง แต่ยังมันอยู่
มาเอาตัวไข่มาเลยเอาตัวนี้ไว้ก่อน
โอ
อืม้ ลองตัวไข่ก่อน จะดูว่ามันเป็นไข่จริงเปล่าหรือมันมันมัน
ไข่หรือมันครับผม มันพี่เกม
มันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มา เอาตะลุมมา
นี่ ร้อนร้อน <laughs> โอ้ย
อันนี้คือ อันนี้ของคนขุดเนี่ย
สุดยอดเลยเนี่ย
นี่ของคนขุดนี่
ทั้งกรอบทั้งมัน
อืม อือ
สุดยอดเลยพี่เกม
สุดยอด
อืม
อือ
ทำไมมันมันอะไรได้ขนาดนี้มันกินอะไรพี่เกม
อืม
พวกแมงตัวเล็กๆเหรอ เฮ้ย กล้ามตก
มันกินแมงพวกอะไร มดปลวกอะไรพวกนี้มั้ง
เหรอ มันมากอ่ะ อืม อืม
นี่หัวใช่ป่ะ
มัน อันนี้อันที่ตัว
อือหือ
มันทั้งนั้น
อือหือ
อืม ไม่มีตัวไหนไม่มันเลย
มา
เอาเลยตัวนั้น
กี่ตัวหนึ่ง
อือหือเก็บกำเลย
ตัวนี้บ่ค่อยไข่ดอก
อืมไม่ค่อย
มาไม่เป็นไร
มีมันมีมัน
แต่ก็มันทุกตัวแหละ ตัวเล็ก
อือหือ
อื้อหือ อื้อหือ ขนาด
เคี้ยวไม่ละเอียด
หมดคุณผู้ชม ของอร่อยแป๊บเดียวหมด
จะพาผมไปขุดได้ไหมผมอยากเห็นรูมันอะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู ว่ารูเป็นยังไง แล้วก็ ขุดว่านนท์จะได้ไหม คลิปนี้ก็ไว้นี้นะครับ เดี๋ยวพบเจอกันตอนเย็น เรามีกุ้งถัง อืม เราจัดกุ้งถังครับผม
ปลาจุ
โอเคครับ
สวัสดีครับ